ต้องรักกันมันต้องใช่อ่ะมันถึงแบบ เวลารักแล้วมันถึงวิ่งแล้วมันสนุก ต้องเป็นอะไรที่เข้าขากันอ่ะทั้ง ความคิด การคุยแถมเพจเลทด้วยนะ มันถึงจะแบบ คู่กันไปตลอดแล้วมันไม่เบื่อ ไป ลุย
กะว่าจะวิ่งจนจะตาย เมื่อไม่นานนี้ฮะที่มีข่าวนิวยอร์กซิตี้ marathon นะมีคุณป้าคนหนึ่งอายุ80กว่า
เป็นผู้หญิงที่อายุเยอะที่สุดที่วิ่ง
วิ่ ง ยุ
marathon ในโลก
ใช่ ไม่ในงานนั้นในงานนิวยอร์กซิตี้
อ๋อในงาน
marathon แล้วก็วิ่งแล้วก็ล้มแต่เขาก็ลุกขึ้นมาวิ่งจน finish marathon ได้ วันรุ่งขึ้นก็มีคนพบแกเสียชีวิต นี่แหละ ชีวิตที่
สมบูรณ์แบบ
ผมว่าดีไม่ทรมานนะ
คือเป็นคนแก่ที่ไม่ได้นอนติดเตียงหรือทำอะไรไม่ได้ยังเป็นคนแก่ที่ใช้ชีวิตได้ตามปกติเป็นคนแก่ที่วิ่งได้
ไม่ทรมาน จนถึงเวลาสุดท้ายของเขาเลย
มันเติมเต็มเขาแล้วเขาก็หลับไป
เนี่ยผมคิดว่าชีวิตที่เรามองเห็นว่าเราอยากจะเป็นอย่างเงี้ย
อยากจะเป็นอย่างนั้น
มีเวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นนะได้คุยกันปรึกษาหารือเข้าใจกัน จริงๆเข้าใจกันมากกันอยู่แล้วนะฮะ ก็ยิ่งมีเวลาที่จะทำกิจกรรมร่วมกันมากขึ้นก็ยิ่งเข้าใจกันมากขึ้น ได้มีเวลาคุยไม่ใช่แค่เรื่องวิ่งนะบางทีเราก็คุยเรื่องอย่างอื่นเรื่องที่จะทำยังไงที่เราจะ ปรับจิตใจปรับอารมณ์ นะคือเราคุยกันเรื่องสุขภาพซะเยอะเพราะเรามองเห็นถึงอนาคตว่าเราอยากจะเป็นแบบไหน เรื่องวิ่งก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะไม่ใช่แค่ทั้งหมด อาหารการกินก็ส่วนหนึ่ง
ใช่
ทีนี้เรื่องจิตใจเรื่องอารมณ์อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ยิ่งยากกว่าอีกยากกว่าวิ่งอีกนะฮะ
ภาวะอารมณ์ด้วย
เราก็ต้องคุยกันเรื่องพวกนี้ไปบ้าง นะฮะเพื่อที่จะได้ หาวิธีที่จะทำให้ตัวเองมีสุขภาพจิตที่ดี นะฮะ เพื่อที่จะนะมีคุณภาพชีวิตที่ดีจนถึงวินาทีสุดท้ายของชีวิต